พี่ จะได้กินไหม
ว่า เงียบ
เงียบเลยเหรอ ไม่เป็นตะคือเหรอ
ไม่คือ
ดู ดูอายอนลงไป นี่ เอาอะไรทำเหยื่อ
ลูกชิ้นปลา
<laughs> เอาลูกชิ้นปลามาให้ปลากิน
<laughs>
ระหว่างที่เรารอ รอปลากินเบ็ดกัน เรามาคุยกันหน่อยไหม
คุยเรื่องอะไร
ขอสัมภาษณ์เกี่ยวกับไฟที่แล้วหน่อย
ได้
ได้ไหม
ได้
เป็นยังไงบ้าง ไฟที่แล้วพอใจผลการชกของตัวเองแค่ไหน เต็มสิบให้เท่าไหร่
ก็พอใจมากครับ เต็มสิบก็ให้สิบ
เต็มสิบให้ตัวเองสิบ แล้วคู่ชกอ่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาแค่ตอดเหรอ แล้วคู่ชกล่ะคะ เต็มสิบให้คู่ชกเท่าไหร่
คู่ชก คู่ชกเก่งครับ คู่ชกไฟนี้เขามาดี เขาเตรียมเตรียมแผนซ้อมมาดี
อ่ะฮะ
ก็เต็มสิบก็ให้แปดเพราะว่าไฟนี้ครับ
เต็มสิบให้แปด
ยาก
แล้วความยากของไฟเนี่ยที่พี่โอชกกับอาเลวาดี้ อะไรคือความยากของไฟนี้
ความยากใช่ไหมครับ
อือฮึ
ความยากก็คือ อาเลเวดี้เขาเป็นมวยที่สูง
จ้ะ
สูงยาว แขนขายาว
สูงกว่าตัวเองเยอะ กี่เซน
ใช่
สูงกว่าพี่โอกี่เซน
สิบห้า
สิบห้าเซน
สิบห้าเซน แล้ว <coughs> แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นมวยแบบสไตล์ footwork ดี
จ้ะ
ชกด้วยเอ่อชกยาก
จ้ะ
ชกยากกว่าจะ กว่าจะไล่เขาทันก็เหนื่อยเหมือนกันครับ
อ่าฮะ กระโดดไปกระโดดมาใช่ไหม เขาก็
ใช่
เราก็วิ่งไล่
ใช่ครับ
แล้วยกหนึ่ง ช่วงปลายยกแฟนๆก็คงเห็นกันอะอาการตอนนั้นเป็นยังไงคะ โดนไป หนึ่งแยบสุดท้ายตอนช่วงปลายยก
โดนหมัดนั้นไป ก็เมาเหมือนกันครับ เมาเหมือนกัน
เมาอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะว่ามันโดนจังๆ
หนักไหม หนักไหมยังมึนมึนขนาดไหน หนักขนาดไหน
ก็มึนให้ ถ้าคะแนนสิบนะ มึนตอนนั้นมึนแบบสักแปด เพราะว่ามันเป็นมันเร็วมาก
สักแปด
มันเกิดขึ้นเร็วมาก
แล้วฟื้นเร็วไหม
ก็ฟื้นเร็วครับ ฟื้นเร็ว ดีที่ตัวเอง ซ้อมมาดีแล้วก็ฟื้น ฟื้น อ่า ฟื้นเร็ว
อ่าฮะ มาดู ดู ดูมันจะได้กินเหรอปลา แล้วปลามันจะมาเหรอลูก้า
ฮึบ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  อืม
หนูจะจับลูก้าโยนลงไปก่อนไหม หนูถามพี่ถึงไหนแล้วอ่ะ ถึงความมึนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วช่วงปลายยกเราจะมีเห็นเหมือนหมัดแถมที่พี่แถมไปตรงนั้นน่ะ อธิบายมาหน่อยว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวแฟนมวยเข้าใจผิด
คือ คือช่วงที่หมัดแถมช่วงใช่ไหมครับ คือผมไม่ได้ยินเสียง
ไม่ได้ยินเสียงระฆัง
ไม่ได้ยินเสียงระฆัง แล้วพอดีว่ากับช่วงที่โดนโดนหมัดพอดีกำลัง เมากำลังเมากำลังมึนพอดีก็เลย ต่อยไปมันก็ยังไม่ทันแล้วครับ จังหวะนั้นคือมันยังไม่ทันแล้ว
อ่าฮะ ก็คือ
ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะซ้ำคู่ต่อสู้นะครับ
แต่ที่จริงคือไม่ได้ยิน
ใช่ใช่ครับ ไม่ได้ยินแล้วก็ยังไม่ทัน
อ่าฮะ ต่อมาก็เป็นยกที่สอง ยกที่สองตรงตอนนั้นเป็นยังไงคิดว่าแตก
ใช่
แตกยังไงทำไมถึงแตก
อ๋อ ช่วงยกที่สองแตกตรง
จ้ะ
ตรงเนี่ยครับตรงหัว
อ่ะฮะนี่ยังมีรอยเย็บอยู่
เลยเลย เลยหน้าผากขึ้นมา
จ้ะ
โดนศอกเพราะว่าช่วงนั้นก็คือ บวกบวกหมัดกันแล้วก็อาเรวดี้ก็สวนศอกมา
อ่ะฮะ
สวนศอกมาพอดีพอดีเห็นศอกมาก็เลยก้มหัวมันก็เลยกับเขาตัวสูงด้วยแหละมันก็เลยโดนตรงตรงหัวตรงนี้แตก
กลางหน้าผากพอดี
ใช่ครับ
เป็นยังไงตอนตอนที่แตกรู้สึกไหมว่าแตกแล้ว
รู้สึกครับรู้สึกเพราะว่ามันมีเลือดไหลลงมาตรงตา
อือหือ
อุ่นๆลงมาก็คิดว่าตัวเองแตกแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้โดนแรงมันโดนเฉียว
เจ็บมากไหมตอนที่แตก
ๆตอนแตกไม่รู้สึกเจ็บครับรู้สึกแค่เลือดมันอุ่นๆลงมา
ไม่รู้สึกเจ็บ พอเห็นพอรู้สึกว่าตัวเองมีเลือดนี่กังวลไหมคะ
ก็ กังวลในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้กังวลเยอะเรื่องแผลครับเพราะว่าเลือดมันไม่ออกไม่เยอะ
อ่ะฮะ อะไรติดหัวปัด ต่อแล้วนะขอโทษทีเมื่อกี้ตัดไป
ครับ โอ้เมื่อกี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวแต่ถ่ายไม่ทัน
<laughs> ได้ปลาหนึ่งตัวแต่ถ่ายไม่ทันเอาใหม่นะ
ใช่เอาใหม่เอาใหม่
โชว์หน่อยนะ ไม่ไม่เอาตอนหลังกล้องสิเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องแผลกันเนาะหนูถามพี่โอว่าเป็นกังวลไหมตอนนั้น
โอ้ ก็ กังวลครับกังวลแต่ว่า ไม่ได้กังวลถึงขนาดเยอะมากเพราะว่าเลือดมันออกไม่เยอะ
อือฮึ ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วต่อมาเรามาพูดถึงยกที่สามกันดีกว่า ยกนี้ที่พี่โอก็ อ่าน็อกเอาท์อเลวดี้ได้เนาะ
ใช่
อยากรู้ว่าจุดเปลี่ยนตอนนั้นน่ะ เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้ไล่น็อกเห็นอะไรในยกที่สาม
คือยกสามก็ฝั่งเทรนเนอร์ฝั่ง ฝั่งพี่เลี้ยงเราก็บอกว่าให้เดินให้เร็วขึ้นอ่าเจาะขา
จ้ะ
แล้ว พอดีเราเดินเร็วขึ้นตามแผนใช่ไหม แล้วดูเร็วดีดูเขาเหนื่อยลงเขาช้าลง
จ้ะ
แล้วเขาก็เจ็บขาด้วย
ไม่ใช่เขาเหนื่อยลงเขาเหนื่อยขึ้น
ใช่เขาเหนื่อยขึ้นแล้วก็เขาเจ็บขาด้วยผมเห็น
จ้ะ
ตอนที่ผมเตะโดนขาเขาผมรู้ว่า เขาเก็บอาการแต่ผมรู้ว่าเขาเขาเจ็บขาแน่นอน
จ้ะ จ้ะ
ก็เลยจังหวะนั้นจังหวะที่ไล่ถลุงไล่ต่อยก็คือ จังหวะนั้นต่อยโดนท้องเขา
จ้ะ
แล้วเขามีอาการเหนื่อย เขามีอาการเหนื่อยมากผมก็เลย
จ้ะ
อัดให้เต็มที่เลย
อ่าฮะก็เลย
ก็จนใช่ก็จนรวมหมัดแล้วก็ ต่อยท้องเข้าไปหมัดนั้นก็ชนะน็อกครับ
อ่าฮะก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในไฟต์นี้
ใช่ครับประสบความสำเร็จ
ก็ ฝากอะไรถึงคู่ชกหน่อยไหมคะก็มีกระแสร้อนแรงกันก่อนชกแล้วก็หลังชกอยากบอกอะไรถึงน้องไหม
ก็ฝากถึงคู่ชกนะครับ หลังชกคือเกมกีฬานะครับ ก่อนชกมันก็มีกระแสกันว่าขิงกันไปขิงกันมา แต่ส่วน
ถือว่าสีสันเนาะ
ใช่ส่วนตัวผมก็ไม่มีอะไรครับ ก็ฝากน้องมากน้องก็สู้ได้เต็มที่มาก เป็นคู่ชกที่ สู้ได้สมน้ำสมเนื้อสมศักดิ์ศรี
ถือว่า
ครับ ก็เป็นกำลัง
ยากที่สุดไหมตั้งแต่ชกมาในวันแชมเปี้ยนชิพพูดไปเลย
ก็ยากที่สุดครับ ยากที่สุด
<laughs> แล้วก็เป็นคนที่เราแบบ คิดหนักที่สุดอะเนาะตั้งแต่ซ้อมกันอยู่ก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
แก้เกมหนักที่สุดก็คือคนนี้
ก็เป็นกำลังใจให้น้องครับ
โอเค
เนี่ยตอนนี้ปลายังไม่กินเหยื่อเลยเมื่อกี้น่ะถ่ายไม่ทัน
สำหรับ ยังไม่อยาก
เสียใจ
ยังอยากให้ถ่ายต่อใช่ไหมอยากถ่าย
ใช่
<laughs> จะถามต่อไปไฟต์ต่อไปคาดหวังว่าจะเป็นใครไหมหรือยังไง คิดว่ายังไงในไฟต์ต่อไป
ไฟต์ต่อไป ยังไม่รู้เลยครับว่าจะ ได้กู้ชกคนไหน
อ่าฮะ
เพราะว่ายัง
ก็
ก็ไม่ได้คาดหวังครับ
อือฮึใครก็ได้ใช่ไหม
แต่ว่าใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ตอนนี้
อ่าฮะ ตอนนี้ก็เป็นไงยังซ้อมยังทำร่างกายรออยู่ไหมคะ จะเริ่มซ้อมอีกวันไหนคะ จะพักนานแค่ไหน
ตอนนี้ยังซ้อมไม่ได้ครับ เพราะว่าไหมยังไม่ตัดเลย <laughs> ไหมยังไม่ได้ตัดเลยครับ
<laughs>
ก็คงจะพักอีกสักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ค่อยเริ่มเริ่มบอมๆครับ
ค่อยเริ่มวอร์มใหม่เนาะ
ใช่ครับ
ให้ดูหน่อยทำไมไม่กินโชว์กล้องหน่อย
อืม
พี่ฮับเหมือนเดิมอะจึ๊ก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 อย่างเงี้ย
อืม
เออล่อล่อให้ปาล์มเห็นเหยื่อ
อืม
นั่นแหละ กินโชว์สักตัวน้อย
โชว์หน่อย กินหลังกล้องหน่อยเมื่อกี้น่ะ
<laughs> กล้องตัดพอดีได้มาหนึ่งตัว
แต่มันตอดอยู่นะ
มันตอด
ปลามันตอดอยู่
มีมีอะไรอยากฝากถึงแฟนมวยอยากขอบคุณแฟนมวยไหมคะ ไฟต์นี้แบบเชียร์กันแบบสนุกสนานมาก
โอ้โห ไฟนี้ ในเวทีนะ ตอนตอนที่ผมชกนะแบบ เสียงเชียร์ดังมากแล้วก็ผมชกมันมาก แล้วมันทำให้เราแบบมี energy ในการในการชก
อือหือ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆที่เข้าไปเชียร์นะครับ ในวันนั้นก็ ก็ดีใจครับ ดีใจมากแล้วก็อยากขอบคุณ แฟนคนไทยและก็แฟนต่างชาติทุกคน
อ่าฮะ
แล้วก็ นัดหน้าก็ฝากให้แฟนๆเข้าไปเชียร์อีกกันอ่าเชียร์กันอีกเยอะๆนะครับ